สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา unbox พัสดุจาก Love Eat กันนั่นเองนะคะ ซึ่ง เรานะคะไป pre อัลบั้มนนทนนท์มา ซึ่ง นุ่น pre ตั้งแต่วันแรก แล้วก็อยากจะบอกว่านุ่นเป็น1ใน100นะคะ ที่จะได้ลายเซ็นชื่อจากนนทนนท์ทุกคน เพราะนุ่นกดทันนุ่นกดประมาณ โอนเงินประมาณ 10 โมง 1 นาที แค่ 1 นาทีทุกคนกดโอนเลยไวเวอร์ ก็มารุ้นกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงข้างใน รอคอยน้องมาตั้งแต่ เดือนสิงหาทุกคนจนตอนนี้ก็เดือนธันวาจะสิ้นปีแล้วนะคะ รอคอยน้องนานมากทุกคนนานแบบไม่ไหว แต่ก็ รอได้นะคะเพื่อ ศิลปินที่เราชอบนะคะทุกคน มาเริ่มแกะกันเลยนะคะนี่ เพิ่งส่งตรงมาร้อนๆเนี่ยขออนุญาตนั่งดีๆแล้วกันเว้ยถ้านั่งดีๆกล่องมันจะบังสูงมากเลย ดูดิ กล่องใหญ่มาก อ่ะ เราจะมา unbox กันเลยทุกคน ไหนมีใครเป็น nontfam บ้างทุกคนมา คอมเมนต์กันหน่อย แล้วก็ได้ครอบครองอัลบั้มไปไหม มีใครแบบทันบ้างอะไรเงี้ย คอมเมนต์มาได้นะ มาพูดคุยกัน เพราะเราเป็น nontfam ค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากตอนที่แบบว่าเห็นพัสดุแบบตอนแรกเฮ้ยสั่งอะไรวะทำไมแบบกล่องใหญ่จังเลยอะไรเงี้ย สรุปบ้านนนมาถึงแล้วจ้าแบบกรี๊ดเลยแม่ กล่องใหญ่เหมือนกันนะ กล่องใหญ่มากเลยอะแกะลำบากเวอร์อะ ด้านในนี่นะคะ มันคือ bubble อย่างเดียวใช่ปะโอเคมันไม่ได้มีอะไร ขออนุญาตเอา bubble ออก โอเคอัลบั้มอย่างเดียวเลยไม่ได้ อัลบั้มใหญ่มากทุกคน โอ้โห จึ๊บ อ่ะ ใหญ่ไม่ไหวพี่สาว นี่นะคะโอ้โห อัลบั้มใหญ่มากทุกคน มาเริ่มแกะ เดี๋ยวขออนุญาตเถิบอันนี้ป้าทุกคนจะได้เห็น เถิบกันแบบเรียวๆอย่างนี้เลยไปเลย ฮึบก่อนตื่นเต้น อ้าว กรรไกรเจ้าเดิมนะคะกรรไกรที่ไม่คมเหมือนเดิมเลยทุกคน ขออนุญาตแบบ พอน้องหนามากขออนุญาตแกะแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ อุ้ย เราแกะรุนแรงมากทุกคนขอแกะอย่างนี้เลยแล้วกัน เพราะมันหนาแบบเวอร์ ดู bubble ทุกคน นี่มีชื่อติดด้วย อุ้ยเราเห็นลางๆแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน นี่มันจะมีชื่อเป็นแต่นี้เป็นพิมพ์นะคะ เป็นพิมพ์ ไม่ได้เซ็นเนาะ เราเริ่มเห็นลายเซ็นลางๆแล้ว ก็คือยังแกะบับเบิ้ลไม่เสร็จเลยนะ ผ่านไปแล้วกี่นาที <laughs> นี่ทุกคนเราเริ่มเห็นลายเซ็นลางๆแล้ว ใกล้ละใกล้ความจริงกับน้องบับเบิ้ล บับเบิ้ลเยอะจริง อึ๊บ ตรงนี้ต้องถนอมแล้วเพราะถึงบัมแล้วนะคะ ขอตัดก่อนนะ จึดึมจึดึมจึดึม นี่นะคะทุกคนนี่ จึ๊บเห็นไหม นี่ เดี๋ยวมาดูลายเซ็นมีตรงไหนอ่ะ อันนี้ยังเป็นชื่อนนทนนท์อยู่นะคะ เรายังไม่เห็นชื่อเรานะ เดี๋ยวมาลองดูกัน ว่ายังไงนะคะ อุ๊ยกลัวไปตัดไปโดนจัง บ้อมใหญ่มากทุกคน ดูดิ บ้อมคือใหญ่มาก ไม่เคยซื้อบ้อมใหญ่ขนาดนี้เลย อุ๊ย ทุกคนนุ่นโดนอันนี้เหรอ โดนไปหน่อยนึงอ่ะ ว่าแล้วมันจะต้องมี เหตุการณ์จังสี่ แต่แป๊บนึงนะคะ ดูดิ เราทำน้องเป็นรอยหน่อยนึง ตรงนี้ เห็นขาวๆไหมทุกคน แหม เศร้าอะ ทำน้องเป็นรอยเลย เปิดมาก็ทำน้องเป็นรอย มาเลื่อน ลายเซ็นชื่อเราจะอยู่ตรงไหน ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนยังไม่ได้ไปดูแบบคนอื่นเขาแกะเลยอะแบบว่าอยากลุ้นเองอะไรเงี้ย นี่แกะมาแล้วนะคะ เป็นพลาสติก มีสกรีนหมดเลย อ่ะขอแกะตรงลายเซ็นก่อนแล้วกันนี่นะคะ ลายเซ็นเต้านนทนนท์ทุกคน ชื่อเราจะอยู่ตรงไหนอะ <laughs> มีใครรู้บ้าง นี่เราแบบ ไม่ได้ไปดูคนอื่นเลยอะไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน ก็ขออภัยด้วยนะแบบ แกะแบบกันไอ้นี่เลย อันนี้ก็ไม่มีชื่อเรานะ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูข้างในเผื่อจะอยู่ด้านในนะคะ นี่ ให้ดูกัน นี่ทุกคนเห็นไหม ก็เป็นนี่เลยค่ะตนนท์ โอ้โห อุ๊ยอันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันขยับแล้วมันก็จะเปลี่ยนนะทุกคนเห็นปะ นี่นายก็เห็นไหม เฮ้ยแก มันเลิศนะ ดูดิ มันเลิศนะ มีอะไรเล่นละโอเคมาเริ่มเปิดกันเลยนะคะทุกคน 1 2 3 ตึง อุ้ยเดี๋ยวดูโอ้ทุกคนมัน detail ดีมากเลยนะดูดิ นี่ข้างในนะคะจะเป็นแบบเป็นชื่อเพลงต่างๆเฮ้ยดีดีดีมากเลยอะ อัลบั้มดีมากเลย อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหมอันนี้ special หุย ใช่ไหมอันนี้จะเป็นชื่อเราปะ เฮ้ยตื่นเต้นอันนี้เดี๋ยวเปิดก่อนทุกคนขออนุญาตแบบแกะช้าๆเลยนะ เพราะกลัวเดี๋ยวน้องเป็นรอยอีก ตื่นเต้นอะ เฮ้ยเธอเขามีลูกเล่นหมดเลยนะจริงๆเนี่ย เราได้อะไรเอ่ย อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นการ์ดเหรอนี่นะคะ นี่คืออะไรมีใครรู้บอกหน่อย นี่3/6แล้วก็มีลายเซ็นนนทนนท์ด้วยนะคะ อันนี้ แป๊บนึงนะทุกคนยังไม่ได้เปิดอันนี้เหมือนกันมาเปิดพร้อมกันมันคืออะไร1 2 3อ้าว ก็ยังไม่ใช่ชื่อเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบธนนท์เขียนถึงความรู้สึกนะคะเดี๋ยว ชื่อเราอยู่ไหนอะชื่อเราจะไปอยู่ตรงไหนทุกคนมาเปิดต่อกันเลยแล้วกัน นี่ เป็นเหมือนเมื่อกี้เลยแต่อันนี้จะแบบเป็น ไม่ได้แบบว่าวิบวับแหละแต่ texture ดีมาก texture แบบดี อุ้ยแกะไงอ่ะ นี่ อันนี้คืออะไร น้องคืออะไรเอ่ย แกะยังไงอ๋อโอเค ทุกคนมีลูกเล่นแบบทั้งหมดเลยอะ นี่ ว้าว อุ้ยของเต็มเลยทุกคน <laughs> แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมันดูดิมันดีมาก texture ดีมากถ้าเราแกะเราจะใส่เหมือนเดิมปะ อันนี้เขาเรียกเป็น standee ป่ะที่ตั้งเดี๋ยวเราเอาไปตั้งเลยทุกคนดูดิน่ารักมากเดี๋ยวเอาไปตั้งเลย รอเลย อันนี้ คืออะไรอะบางอันไม่อยากแกะ ต้องแกะปะ เดี๋ยวอันนี้ขอข้ามไว้ก่อนละกันนี่นะคะ หรือเราควรแกะหมดเลยแล้วกันเนาะ มีลูกเล่นแบบเยอะมากทุกคน เดี๋ยวอันนี้ขอไปแกะก่อนนะคะทุกคน มันแบบซีลแน่นมาก อันนี้เป็นอะไร เนี่ยมันสวยแบบหมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงนะคะ นี่เป็นเนื้อเพลง โอเค อันนี้อะไร detail มันดีมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้จับ มัน detail ดีจริงๆ ที่แบบมันไม่ใช่เป็นกระดาษเฉยๆอะ อ๋อ อันนี้เป็นซีดีแล้ว จึ๊บ อันนี้ จึ๊บ ไม่ออก นี่นะคะ ดูด้านใน นี่ จะเป็นเหมือนหน้าปกเลยนะคะ ใช่ไหม ใช่ เป็นเหมือนหน้าปกประมาณนี้ดำๆนะคะ นี่ ให้ดูชัดๆ ประมาณนี้เลย detail เขาดีนะ ว่าไม่ได้ต้องให้เลย สมกับที่รอคอยมาเนิ่นนานทุกคน รอนานแบบ มากๆ <laughs> นี่คืออะไร อะไรอ่ะ เล่นยังไงอ่ะ เปิดอย่างเงี้ย อุ๊ย เธอคืออะไรอ่ะ นี่เป็น นี่นะคะ เฮ้ย เขามีอะไร เล่นยังไงดีกว่า <laughs> ต้องถามว่าเล่นยังไงทุกคน มันต้องพับปะ พับแล้วก็เล่น เดี๋ยวขอไปเล่นทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวขอเปิดก่อน แล้วเราก็จะมาถ่ายดูว่ามันเล่นยังไงเนาะ ขอไอ้นี่ก่อน อันนี้น่าจะโปสเตอร์หรือเปล่า โอ้โห พี่สาวใหญ่ไม่ไหว อันนี้จะเป็นโปสเตอร์แบบพับนะคะ เดี๋ยวกางให้ทุกคนดู โปสเตอร์คือ texture กระดาษดีมาก นี่นะคะ ดีไปหมด นี่นะคะ หน้าหลังเลยทุกคน ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะ มันเป็นแบบพวกขาวดำแล้วแบบ ดีมาก มาอันสุดท้ายของกล่องนี้นะคะ นี่ เฮ้ย เนี่ย คลิปนี้ไม่พูดแต่คำว่าดีดีดีมันดีจริงนะ แบบ texture แต่ละอัน อันนี้ก็จะ feel แบบ photobook นะคะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆเนาะ นี่นะคะ เป็น feel ประมาณ photobook เลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราขอเก็บชุดนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันลงกันนะคะ เดี๋ยว มารอชุดต่อไป มาต่อกันอันที่2นะคะ ทุกคนนี่อยู่ในนี้อีกนะคะ ในอันนี้ก็จะมีเป็น3อัลบั้มเลยนะคะ ที่อยู่ในนี้เลย ก็ texture ดีแบบไม่ไหว ดูสวยมาก มาค่ะ อันนี้แคนดี ช็อกไปเลยค่ะ ฉันตายได้นะ แต่ฉันยังไม่ตายทุกคนดู โอ้โห สวยมาก สวยแบบตะโกนทุกคน อ่ะ ดูสิ สวยไม่ไหว มาเปิดพร้อมกันนะคะ ให้ดูแบบคร่าวๆกันแล้วกัน นี่ ดีงามมาก เลิศไหมล่ะ เลิศไหม อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ด เอ้ย ไม่ใช่โปสการ์ด <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ โปสเตอร์ โปสการ์ดเฉยเลย texture เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน texture ดี อุ้ย อันนี้ อุ้ย มือสั่น <laughs> เห็นว่ามือสั่น นี่ทุกคน ฉันชอบ texture อะไรอย่างงี้มากเลยนะ มันแบบ มันจึ้งอะ มันดูแบบ ว้าว เดี๋ยว อุ้ย so cute อันนี้ เป็นรูปหัวใจด้วยทุกคน อัลบั้มนี้ so cute มาก อ่ะ แล้วคืออะไรเอ่ย อ๋อ โอเค เดี๋ยวต้องไปสแกนนี่นะคะ มันมี QR code ทุกคน เดี๋ยวไปสแกนเล่นนะคะ นี่ เขามีลูกเล่นนะ มีลูกเล่นแบบหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นแผ่นซีดีนะคะ เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดู ทะเดม ทะเดม จึ๊บ อึ๊บ มันดึงยากมาก นี่นะคะ แกดูไปดิ ความเขาเรียกว่าไง ความรู้ความใจ นี่ ดูดี อัลบั้มนี้ก็คือ so cute มาก แล้ว detail ในกล่องคือเขาแบบมี detail หมดเลยนะ ไม่ได้ไก่กาดูดิ มีแบบพวกสีอะไรเงี้ยข้างในด้วย มาดู ฉันชอบกล่องนี้มากเลย สีชมพู เป็นคนชอบสีชมพู ดูดิ น่ารัก มี standee อีกแล้วนะคะ นี่เราจะไปตั้งให้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงนะคะ ชอบอะ texture มันแบบดีไปหมด อันนี้เดี๋ยวมาแกะทีเดียวเลยกันเนาะกับเมื่อกี้เหมือนกันเลย อ่ะ ขอเก็บเข้าไปก่อน เพราะน้องเยอะมาก ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ด้วยทุกคน ดีไม่ไหว ชอบมาก สมกับที่เราคอยจริงๆทุกคนพูดได้เลย เราแบบทั้งคลิปมีแต่พูดคำว่าดีดีดีไปหมด มาถึงอันสุดท้ายน่าจะสุดท้ายแล้วแหละ แต่ชื่อเราอยู่ไหนอะเรายังไม่เห็นชื่อเราเลยนะ ชื่อเราจะอยู่ไหนอะ อุ๊ยเอาออกไม่ได้อะขออนุญาตทำอย่างนี้ จึ๊บ แป๊บนึงนะทุกคนน้องไม่ออก จึ๊บ ทุกคนเรายังไม่เห็นชื่อเราเลยนะนี่คืออัลบั้มแล้วนะ คือยังไงอะแก อ่ะ มาเปิดก่อนละกันเนาะ ก่อนจะไปหา อัน นี่ อันนี้จะเป็นความแบบ ม่วงๆนะคะ texture เหมือนกันเลย นี่นะคะ เป็น photobook เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆกัน นี่นะคะ จะดีไปถึงไหนมันดีแบบดี ตะโกนไปเลย เฮ้ย อันนี้เขายังไม่เดี๋ยวให้ดูทุกคน มีความตาอันนี้ก็คือโปสเตอร์นะคะ เหมือนเดิมเลย ก็จะมาแบบคนละเวอร์ชันกัน นี่นะคะ โปสเตอร์ก็คือใหญ่มาก นี่ความเก๋ที่คือตกใจเมื่อกี้ แว่นค่ะ มาลองใส่กันปะเป็นยังไง เรื่องนั้นทุกคนใส่ไม่ได้ค่ะ ติดผม คือมองไม่เห็นแกเป็นยังไงอะ ได้อยู่ปะ เก๋ๆ อุ๊ย อ่ะ ใส่ไว้บนหัวได้ปะ <laughs> นี่ ใส่บนหัว เอาไม่อยู่อะ น้องไม่กรอบหัวเลย อ่ะ น้องไม่กอดเลย คืออะไรอะ <laughs> เดี๋ยว ชอบความอัลบั้มมีอะไรให้เล่นอะ มา ต้อง ขอให้น้องไม่หลุดจากหัว อันนี้แผ่นซีดีนะคะนี่ ดีดีมากๆ มีใคร แบบว่าชอบอะไรอัลบั้มนี้บ้าง พิมพ์มากันได้นะคะ มาพูดคุยกันได้ นี่อันนี้ก็เป็น feel พาสเทลพัดใจเหมือนกัน แต่จะเป็นอีกโทนหนึ่ง ดีไม่ไหวแก อันนี้ก็เป็นเนื้อเพลงนะคะ ชอบสีมากเลยนะ สีมันดีมากเลยอะ อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยไปแกะมันซีลแน่นมาก เดี๋ยวทำน้องเป็นรอยอีก แล้วก็ standee ค่ะ ทุกคนแต่ที่เราหา ชื่อเราอยู่ไหน <laughs> ชื่อเราอยู่ไหนอะ มันควรจะอยู่อันไหน คือเรา เดี๋ยวจะแนบไว้ให้ดูนะคะว่าเราได้เนี่ยเราเป็น คนที่1ใน100ทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปตามหาน้องแล้วแหละ ว่าอยู่ไหน เศร้านะทุกคน อุตส่าห์จะแบบ มา review ก็คือบ่ได้เลย อันนี้แบบมีความโครงเคงไม่เหมือนอันอื่นอะ ทุกคนมันอยู่ไหนอะ มันไม่มีเลยนะในกล่องเนี้ย หมดแล้วนะคะในนี้ มันออกได้ปะ ไม่ได้ปะ มันเป็นทรงอย่างงี้ ทุกคนมันไม่มีอะ ลายเซ็นเราอยู่ไหนอะ มีใครรู้บ้าง ทุกคน หลังจากที่เมื่อกี้เราตามหาชื่อเรานานมากใช่ปะ เชื่อแบบ แล้วเราก็เจอคืออยู่ในซองสีอันนี้เลยทุกคน ซึ่ง <laughs> นี่นะคะ ไม่ได้เป็นลายเซ็นของเจ้าธนนท์นะคะ มันเป็นแบบพิมพ์อะทุกคน นี่ทุกคนเป็นแบบพิมพ์ แล้วคือตอนนั้นอะ ที่อะไรนะ ที่ใครเขียน หรืออันนี้มันจะเป็นอันเนี้ยที่ได้อะ เฉพาะคน1ใน100หรือเปล่า ซองอันนี้นะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราต้องไปตามหาดูนะคะ หรือแบบทุกคนก็ได้แค่ทุกคนจะได้เป็นอันนี้หรอ ใช่ปะ พอนี้ก็คือหน้ากล่อง แล้วก็แค่มีชื่อเราตรงนี้หรอ ใช่เหรอทุกคน แค่นี้เหรอ นึกว่าชื่อเราจะเป็นแบบเซ็นเว้ย ตอนแรกอะ พอเขาเขียนว่าจะได้ลายเซ็นชื่อเราจากนนทนนท์นะคะทุกคน ซึ่งแต่ก็เข้าใจอาจจะแบบ คนมันเยอะอาจจะเขียนไม่ทันก็เข้าใจในแบบว่านี่เนาะ แต่แบบ พี่สาวมัน บดได้อะ มัน <laughs> เป็นพิมพ์อะทุกคนแล้วมันเล็กมาก ซึ่งแบบตอนแรกแบบ เฮ้ย ต้องไปตามหาแล้วเหรอว่าคืออะไร สรุปมองไปมองมา โอเค เจอชื่อแล้วค่ะ นาริสลา มันเล็กจิ๋วมากทุกคนดูดิ <laughs> ร้องไห้ได้ไหมอะ โอเคค่ะทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ใครที่เป็น nontfam ก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับอัลบั้มกันได้นะคะทุกคน แต่ชอบ detail มาก ยอมรับเลยว่า detail น้องดีมากนะคะ ต้องให้เลย แต่ แอบ fail กับไอ้นี่เหมือนกันนะ ที่ฉันอุตส่าห์รีบกดบ้ามตอนซื้อแต่แบบ โอ้น้ำตาจะไหล ก็มาพูดคุยกันนะคะ ลาไปก่อนแล้วกันทุกคน พูดไม่ออกเลยแบบตอนแรกเห็นแล้วแบบเฮ้ย ใช่ใช่ไหมมันใช่แหละแบบ พูดไม่ออกเลยไปค่ะทุกคนปิดคลิป